คำบางคำที่เติมไปเนี่ยในแต่ละสำนวนเนี่ยมีนัยสำคัญหรือเปล่าอันเนี้ยคำบางคำเนี่ยไม่ค่อยมีนัยสำคัญแต่คำบางคำที่เติมไปใส่ไปเฉยๆมีนัยะสำคัญจีที่กลัวก็คือใช่คือมันมีกลัวมันมีนัยสำคัญอเช่นคำว่าอนาคามีคำว่าฌานคำว่าพรมอย่างเนี้ยคำว่าทวีปเป็นคำที่ศาสดามีนิยามศับของพวกองค์อยู่แล้ว ดังนันคำพวกนี้เรียกว่าเป็นคำที่มีนนยสํำคัญเอามาใส่เล่นๆไม่ได้อย่างอนณาคามีเราก็ไปใส่กันเองโดยที่บาลีไม่มีในหลายพระสูตรเราก็จะต้องไปไปไปดูบาลีเป็นหลักเหมือนกับเขาบอกว่าในบาลีบอกว่าสังโยชน้าสิ้นไม่ได้บอกเลยว่าอาณาคามีภาษาไทยไปใส่อนณาคามีหมดเลยเพราะสาวกภาษิตพูดกันต่อๆมาว่าอาาคามีเนี่ยต้องสิ้นสังโยชธา เอาแล้วเราเข้าใจถูกหรเป่าครับถูกไหมครับว่าว่า,วาสัยชน์ท่าเืิองต่ําสิ้นไปก็คืออนณาคามีไม่ทั้งหมดอาณาคามีไม่ไม่ใช่ว่าสัญญโญท่าจะต้องสิ้นทั้งหมดไม่สิ้นก็มีนะ,ะที่ไม่สิ้นก็มีที่สิ้นก็มีอย่างเงี้ยใช่ดังนั้นอพอมาเจอพระสูตรหลังๆเนี่ยพอเราดึงคำว่าอนาคามีออกให้ตรงตามบาลีเราก็เริ่มเห็นรายละเอียดมากขึ้นไง ว่าอนาคามีไม่ไม่จำเป็นจะต้องสิ้นสังโยชน์หาเท่านั้นแต่สิ้นสังโยชน์ห้าก็มีในส่วนชั้นอกนิฐาแต่ต่ากว่านั้นเนี่ยไม่ไม่ได้ยืนยันอืมผมเคยได้ยินเหมือน<ม>อาจารย์หรือเปล่าครับที่พูด<ม>ว่าอนาคามีก็คือผู้ที่ไม่เวียนกลับจากภพนั้นเป็นธรรมดาใช่ใช่เพราะนั้นมันก็จะมีพวกเอกพีชีก็ไม่เวียนกลับจากภพนั้นถ้าเขาไปเกิดอื<ม>หรือพวกสกทาคาามีแต่ชั้นไม่เท่ากันไง ครับชั้นไม่เท่ากันไปดูตรงนี้ไปดูผังภพภูมิชั้นของเทวดาเนี่ยเท <c oughs> <c oughs> วดาสามกลุ่มนะกามาพบรูปปรพบอรูปปรพบนะสากาทาคามี ก่อนบอกเนี่ยจะบอกสังโยชน์สามสังโยชน์สามสิ้นนะนั้นสังโยชน์สามสิ้นกรมราคายังอยู่ขยับขึ้นมาพรมโลกได้ไหมไม่น่าได้ถูกต้องไหมแล้วตัวอย่างพระเจ้าก็ยกให้ว่าเป็นตุสีตังกายอย่างได้กายชั้นดุสิตด้วยใช่ไหมก็ต้องอยู่ในกรรมกรรมภพก็คือเป็นเทวดาชั้นกรรมภพนะสกีสก,ก,สก,กิงก็ในโพชนานุกรม ในสมัยอรอห้าก็แปลสมบูรณ์อยู่แล้วว่าคราวเดียวเทวะก็คือในพระสูตรหลายๆพระสูตรก็เทวดาเยอะแยะไปหมดใช่ไหมบวกกับตัวอย่างที่พระเจ้ายกให้ก็ตรงๆในมิคสาลาปุรานากะกับอิสิทัตตะได้กายเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็คราวเดียวเหมือนกันแต่คราวเดียวคนละแบบไง ยังอยู่ในกามาพบจากกามาพบเป็นอรหันต์ได้จากรูปภพบเป็นอรหันต์ได้จากอารูปภพบก็เป็นอรหันต์ได้เป็นได้จากทุกพบที่คราวเดียวที่คราวเดียวเอกพีชีก็คราวเดียวแต่มนุษย์ครับอ่าอย่างนี้ประเด็นคือที่เราง,งงกันก็คือตกลงอาาคามีต้องต้องแบบไหนถึงเรียกว่าอาาคามีหรือเปล่าก็คือผู้ไม่ต้องกลับมาเนี่ย อันนี้ไม่ต้องกลับมาผู้เจ้าก็จะบอกอีกว่าอนาคามีเป็นโอปปาติกะนะพวกนี้ก็ผุดขึ้นเป็นตัวนะอันี้ผุดขึ้นเป็นตัวเนี่ยถ้านี่ก็ถกกันอยู่ในในในคอร์สนะพระก็บอกว่าสกทาคามีอาจจะขึ้นมาที่ชั้นปรมกายิกาหรืออาภาสระสุภกินนาได้ แต่อย่าลืมว่าสกาธาคามีเป็นอะไรบุคคลอย่างน้อยต้องเห็นเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงครับซึ่งถ้าเห็นเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงปุ๊บเนี่ยมันจะโดดมาสุทธาวาสเลยเพราะมันจะไปเข้าเกณฑ์คุณสมบัติตรงนี้คือได้ฌานหนึ่งสองสามสี่น 1, 2, 3, 4, นะได้สมาธิแล้วเห็นการเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วมันจะมาอยู่พรหมกายิกาลอยๆไม่ได้เข้าใจไหม มันมีสเปกตรงนี้ล็อกไว้อยู่ถ้าเขาข้ามสเปกนี้ขึ้นมาปุ๊บมันจะมาอยู่สเปกนี้ทันทีเลยอย่างนี้ไงงั้นสก,กาธาคามีมันจะจอดอยู่แค่นี้ไงกามาพบพอแตปะปฐมฌานพวมันขึ้นพรหมกายิกาทันทีแล้วถ้าเห็นเกิดดับพัวไปสุทธาวาสทันทีถ้าแค่ได้สดับยังไม่เห็นเกิดดับปรินิพานตรงพรหมโลกนี่แหละมีล็อกไว้หมดแล้วครับเราสามารถสรุปได้ไหมครับว่า คนที่อยู่ในอะไรนะอัอออกณิธาภพอักคณิธาอักคณิธาเป็นสกอะไอเป็นอนาคามีหมดเลยแน่นอนอนาคามีเนี่ยจะตรงข้ามกับอาคามีคือกว้างแต่เป็นอนาคามีประเภทสังโยหชน้าสิ้นหรือไม่สิ้นเราสามารถฟันธงได้ว่าอากนณิฐาเนี่ยสังโยช้าสิ้นเพราะพผู้เจ้าบอกเลยว่าเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยช์มีในเบื้องต่ำห้าประการ เธอเป็นอุดทังโสโตอกนิทคามีอนาคามีบวกอกนิถฐาเป็นอกนิทคามีใช่ไหมแต่สามอันเนี่ยววิหาอาตปาสุทสาสุทศีสี่สสอันเนี่ยยืนยันไหมว่าสังโยธาสิ้นไม่ได้บอกยืนยันแค่ว่าได้ชานหนึ่งสองสามสี่แล้วเห็นการเกิดการดับยมได้ชานหนึ่งหลายคนอาจจะได้ชานหนึ่งแล้วเห็นเกิดดับสังโยธาสิ้นเลยมหมยัง เห็นกี่รอบผมไม่รู้กว่าจะสิ้นใช่ไหมอ๋อครับเอองั้นแปลว่าเราก็เลยสรุปว่าคนที่จะเป็นอนาคามีไม่ได้แปลว่าจะต้องลาสังโยนห้าพึ่งต่ําได้อ่อาฮะนี่คือข้อสรุปที่เราแค่ไม่ต้องกลับมาแล้วและไม่ต้องกลับมาแล้วในแบบไหนในแบบกามภพรูปภพอรูปภพจะเป็นแบบไหนอ่ะใช่ไหมก็จะมีชื่อเรียกชี้เฉพาะต่างกันไปครับใช่ไหม ดังนั้นอย่างยมให้ทานวังจิตและความตระนีอันเป็นบนทินยมจะได้อนาคามีแต่ยังไม่ได้เลยนะไปสะดุดพรมกายิกาเองหนึ่งรอบซึ่งยังเป็นปุถุชนอยู่นะหมดจากพรหมกายิกาหนึ่งกลับถึงจะเป็นอนาคามีอมไม่ต้องกลับมาแล้วถามว่าตรงนั้นยืนยันไหมว่าสังโยชน์อะไรสิ้นไม่ได้ยืนยันคุณสมบัติคุณน้อยไงคุณแค่ให้ทาน แต่วางจิตถูกต้องลักความตนีศีลไม่พูดถึงสมาธิไม่พูดถึง,ถงปัญญาไม่พูดถึงก็เหมือนเทวดาชั้นกรรมภพเนี่ยเนี่ยพวกนี้ให้ทานเป็นอติเลกศีลมีบ้างนิดหน่อยนี่มาอยู่พวกนี้ภาวนาไม่เอานะ,ะสมาธิไม่เอาถ้าสมาธิได้พวกขึ้นมาพรหมกายิกาทันทีถูกต้องไหมอ่าเนี่ยก็มีอยู่แล้วไงะนะคอบบุณครับ มผังควบภูมนี้ได้ประโยชน์นะยังไปเก็บดีๆเนี่ยมันจะทําให้ชั้นเนี่ยมันชัดเจนไงแล้วมันจะปีนข้ามกันไม่ได้เราจะเห็นชัดนะ